วันนี้เรามาดูตู้ Capacitor Bank นะครับ ที่ใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรม ตู้ Capacitor Bank ตัวนี้ครับ ต่อใช้งานร่วมกับตู้ MDB นะครับ มีตัว main breaker หรือว่า ACB Air Circuit Breaker ขนาด 6,300 แอมป์นะครับแล้วก็จะมีตู้ cap bank หนึ่งตู้ ตู้ cap bank ตัวนี้ก็จะมี ตัว Inductor เนาะ Capacitor ต่อใช้งานร่วมกัน เรียกว่าตู้ดีจูนนะครับ ก็คือเอาไว้ป้องกันเรื่องกระแสฮาร์โมนิกที่มีผลกระทบกับตัว Capacitor Bank แต่วันนี้เราจะ มาดู การทำงานของตัว Magnetic Contactor ที่ใช้งานกับชุด Capacitor Bank ซึ่งผมมีตัว คู่มือการใช้งานของมันนะครับ ที่มาจากตัวอุปกรณ์เนาะ เนี่ย Magnetic Contactor ตัวนี้เขาเรียกว่า Capacitor Contactor ก็คือตัว Magnetic Contactor ปกติสามารถใช้งานร่วมกับ วงจรอื่นๆได้ แต่สำหรับวงจรที่ใช้ตัดต่อการทำงานของตัว Capacitor ต้องใช้ Magnetic Contactor ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับตัว Capacitor โดยเฉพาะ ของ Schneider ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Schneider เนาะยี่ห้อ Schneider เขาก็จะ เรียกตัวนี้ว่า Capacitor Contactor นะครับคราวนี้เราจะเห็นว่าอุปกรณ์ของ Schneider เนี่ย เขาก็จะมี อุปกรณ์ ประกอบตัว Magnetic Contactor ของเขาจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่อยู่บนตัว Magnetic Contactor ที่มีสายเหมือนหนวด กุ้งเนาะจริงๆแล้วอุปกรณ์ข้างในตัวเนี้ยข้างในมันก็คือตัว resistor หรือตัวต้านทานนั่นเอง จะเห็นว่าจะมีตัวต้านทานฝั่งด้านบนและด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีหน้า contact ตรงนี้ ฝั่งนี้คือหน้า contact หลักหรือว่าเรียกว่า main contact ฝั่งนี้ก็เรียกว่า auxiliary contact หรือว่าหน้า contact ช่วยนะครับหรือหน้าสัมผัสช่วย หน้าสัมผัสหลักคราวนี้เวลา magnetic contactor เขาทำงานใช่ไหมครับเราส่งคำสั่งมาให้ magnetic contactor ทำงาน ตัว หน้า contact ช่วยเนี่ยมันจะเข้าก่อนเพราะหน้า contact มันเล็กนะครับไอ้ช่วงที่หน้า contact ช่วยเข้าไปเนี่ยมันจะมีกระแส ที่มาจากแหล่งจ่ายเนี่ยครับจะวิ่งผ่านตัวต้านทานตัวนี้ ผ่านตัวนี้แล้วเข้าไปที่ตัว capacitor มันก็จะช่วยลดกระแสที่จ่ายเข้าที่ตัว capacitor เพราะว่ามันมี R วิ่งผ่านตัวต้านทานมากระแสก็จะลดลงบางส่วนนะครับ พอ main contactor เข้าปุ๊บ เราจะเห็นได้ว่า main contactor เนี่ยก็จะทำการ bypass ชุด R นี้ออกไปเลยนะครับ ดังนั้นข้อดีกันที่มีตัวนี้อยู่ ก็คือว่าช่วยลดกระแสพุ่งเข้าหรือ induced current ที่เข้าไปตัว capacitor แล้วก็ช่วยลดกระแสที่ผ่านทางหน้า main contact ก็จะทำให้ตัว main contact เนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ก็เลยต้องมีตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งใน magnetic contactor ยี่ห้ออื่นก็จะดีไซน์ใกล้เคียงกัน หรือว่าอาจจะไม่มีตัวนี้ก็ได้แต่ใช้หลักการอื่น ในการลดกระแสพุ่งเข้ากระแส induced current โอเค เดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่
ช่างยศครับ